นะครับ เนี่ยช่วงเดือนธันวาเนี่ยคือเรากำลังปรับลดลงมาครับ คือสีทองเนี่ยเส้นสีเหลืองเนี่ยมันคือราคาหุ้น แปลว่าราคาหุ้นเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงของซบเซาในเดือนธันวาครับ เดือนธันวานี้ไม่ขออภัยไม่เดือนธันวาขอขออภัยพูดผิดเดือนตุลานะครับ October เนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาที่ตุลาเนี่ยเอ่อตุลานี้ราคาหุ้นจะแย่นะครับ เพราะอะไรเพราะว่าทิศทางของผลประกอบการไตรมาสสามเนี่ยมันกำลังจะประกาศซึ่งมันจะประกาศก็คือตั้งแต่กลางเดือนตุลากลางเดือนนี้ไปจนถึงกลางเดือนพฤศจิกายนกำไรของผลของแต่ละบริษัทอ่ะมันจะแย่นะครับแต่มันจะเป็น bottom ครับอย่างไรก็ตามเนี่ยราคาหุ้นเนี่ยมันจะเริ่มฟื้นก่อนที่ earning มันจะออกมาอย่างชัดเจนเพราะว่าไม่มีใครไม่รู้ว่า earning จะแย่ท่านพอเข้าใจว่า ช่วงเวลาเนี้ยตอนเนี้ยหุ้นมันจะซึมซึมซบเซาเพราะปัจจัยลบมันเยอะครับแต่มันจะเริ่มฟื้นช่วงประกาศงบอ่าหลายๆอย่างมันจะเริ่มคลี่คลายหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อทุกคนเห็นการประกาศงบไปแล้วนะฮะเส้นสีน้ำตาลก็คืองบนะงบมันจะค่อยๆดีขึ้นในไตรมาสสี่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงงบไตรมาสสี่ก็จะดีกว่าไตรมาสสามแน่นอนนะครับเมื่อมันจะดีชัดเจนเนี่ยนะครับก็ earning มันจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนไปถึงการประกาศงบไตรมาสสี่ โอเคป่ะงบไตรมาสสี่เราจะรู้ว่าไตรมาสสี่เนี่ยดีแน่ๆนะครับดีดีขึ้นมาจากไตรมาสสามแน่ๆราคาหุ้นมันก็เลยจะมาก่อนไงนะครับเนี่ยราคาหุ้นเนี่ยมันก็เลยจะมาก่อน ขึ้นตอบรับต่อผลประกอบการไตรมาสสี่ที่จะมีการประกาศนะฮะ ผลประกอบการไตรมาสสี่จะมีการประกาศเมื่อไหร่ล่ะผลประกอบการไตรมาสสี่ก็จะมีการประกาศนะฮะในช่วงประมาณเดือนกุมภาทั้งเดือน ทั้งเดือนนะฮะไม่ใช่ถึงแค่กลางเดือนกุมภานะฮะทั้งเดือนช่วงเวลานี้ตลาดหุ้นก็น่าจะตอบรับในทางบวกครับ แล้วก็จะไปขึ้นดีมากๆเพราะว่าอะไรเพราะ หลังจากไตรมาสสี่ดีแล้วเนี่ยนะฮะมันก็จะเป็นการ confirm ว่าเฮ้ย เก็งต่อเนื่องเลยถึงไตรมาสหนึ่ง ถึง April เลยนะฮะมันก็จะมีการไปเก็งถึงเนี่ยเดือนเมษายนที่จะเริ่มมีการประกาศหุ้นเอ่อประกาศผลประกอบการไตรมาสหนึ่งแต่ นะฮะผลประกอบการเนี่ยมันก็จะไปดีสุดๆเนี่ยนะฮะประกาศออกมาก็คือเป็นงบไตรมาสหนึ่งใช่ป่ะประกาศออกมาเดือนพฤษภาคมแต่ราคาหุ้นมันจะเริ่มโดนถอยลงแล้วนับจากนั้นเป็นต้นมา ผมเชื่อว่าราคาหุ้นก็จะ ไปถึงจุดพีคเนี่ยจุดที่เราน่าสนใจจริงๆอ่ะคือขายบางส่วนในเมษายนปีหน้าไม่ใช่ตอนนี้แปลว่าเราจะต้องถือหุ้นไปอย่างน้อยๆเนี่ยเจ็ดเดือนนะฮะหกเดือนถึงเจ็ดเดือนเราค่อยขายครับถือไปอีกครึ่งปีเป็นอย่างน้อย แล้วใครอยากจะถือยาวกว่านั้นก็คงต้องเป็นไปตามกลยุทธ์นั่นแหละค่อยปรับแก้นะครับตอนนี้ถือไปเหอะไอ้พวกค้าปลีก ซี พี โอ ที่ติดลบเยอะๆ Home Pro อะไรที่มันแย่ๆไปเนี้ย เอ โอ ที อ่ะถือถือไปเถอะ ถึงจุดที่มันฟื้นขึ้นมาเราจะไปเล่นรอบตอนนั้นก็ค่อยว่ากันแต่ไม่ไม่ใช่มาการเล่นรอบในตอนที่เศรษฐกิจมันซบเซาแบบนี้เข้าใจไหมฮะนะฮะ ดังนั้นนะฮะกลยุทธ์นะครับผมก็รวบรวมมาเลยครับเมื่อวานไปนั่งทำมาครับ กลุ่มหุ้นที่ จะก็กราฟนะครับ ก็ต้องเน้นไปทางด้านพวกนี้ นะครับท่านใดที่ นะครับ มองว่าไม่ได้มีความอึดอดทนนะฮะหรือไม่ค่อยเข้าใจสไตล์นี้แต่อยากจะเป็นสไตล์นี้ก็คือ อดทนในการถือหุ้นไป นะครับถือถือไปแล้วรอวันเวลานะครับเชื่อว่าระยะยาวจะดีจะได้ผลตอบแทนที่เยอะๆนะฮะดีกว่ามานั่งเข้าออกเข้าออกเพราะว่าเราเข้าออกแล้วมันไม่รุ่งนะฮะวันนี้รุ่งพรุ่งนี้ร่วงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หก เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ด แปด เก้า สองได้นะครับหรือใครที่อยู่ในห้องไลน์ก็ พิมพ์ไลน์ก็ได้หลายคนเขาก็ใช้วิธีในห้องไลน์แฟนเพจนะครับว่าเอ๊ะสนใจอยากจะ ลงทุนกองทุนส่วนบุคคลกับ Merchant Partner นะครับกองทุนส่วนบุคคลของ Merchant Partner ก็มีทั้งหุ้นไทย แล้วก็หุ้นต่างประเทศนะครับ แต่ว่ากองทุนส่วนบุคคลเนี่ยเนื่องจากเป็น private fund เราเลยต้องมีขั้นต่ำที่ห้าล้านนะครับแต่บางคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยากจะลงทุนกองทุนส่วนบุคคลเขาก็อยากจะแค่จัดพอร์ตหุ้นซึ่งเขามีพอร์ตหุ้นอยู่แล้วนะครับก็ติดต่อมาได้เช่นเดียวกัน ศูนย์ แปด หก เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ด แปด เก้า สอง นะครับก็สามารถเปิดพอร์ตบัญชีหุ้น กับคุณพลอยภรรยาผมก็ได้นะครับผมก็จะช่วยดูนะครับ ก็คนที่มาในแนวทางนี้ก็มีเยอะมากหลายคนอยู่แต่ว่าผมสามารถจัดการมันได้เพราะอะไรเพราะว่าผมไม่ได้ขยับเยอะไงนะครับนานๆจะปรับเปลี่ยนพอร์ตหุ้นสักทีหนึ่งนะครับก็เป้าหมายคือ long term ระยะยาวอย่าไปเปลี่ยนใจอย่าไปสับมันเชื่อผมสิสับไปสับมาแล้วเราจะไม่ได้อะไร นะครับเราจะพลาดเรื่องของผลตอบแทนในระยะยาวที่ค่อนข้างดี นะครับเราต้องอึดอดทนกับมันครับช่วงที่เราช่วงเศรษฐกิจไม่ดีมีความผันผวนอย่างนี้แน่นอนมันก็จะติดลบอย่างนี้แหละนะครับ แต่ถ้าเรามองไปข้างหน้านะครับไตรมาสสี่สำหรับตลาดหุ้นไทยแล้วเรื่องดีๆมีเยอะนะ นะครับเรื่องที่ผมว่ามาอันดับแรกเลยก็คือการเร่งนะครับ ออกมาตรการนะครับ แล้วก็อัดฉีดสภาพคล่องนะครับของรัฐบาลไทยเนี่ยแหละนะครับ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆน่าจะต้องมีเกิดขึ้นทั้งพยุงเศรษฐกิจแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับแล้วตอนนี้เขา ขยายเพดานหนี้เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วนะครับที่เหลือขยายแล้วใช่ไหมเปิดประตูสำหรับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทำอะไรดีล่ะก็ได้เวลากู้ไงครับก็ออกพรกเงินกู้ฉุกเฉินอีกฉบับหนึ่งออกมา อีกหนึ่งล้านล้านนะฮะก็น่าจะเทลงมานะครับก็จะเป็นปัจจัยบวกสำหรับตลาดหุ้นไทยได้อันนี้เรื่องที่เรื่องแรกเลยนะครับเรื่องต่อมานะครับสถานการณ์เรื่องโควิดในประเทศมัน เราเริ่มปรับตัวได้เราอยู่กับมันได้นะครับเราเริ่มที่จะอยู่กับมันนะครับการฉีดวัคซีนของประชากรในประเทศเริ่มสูงมากขึ้นนะครับอีกไม่นานก็คงเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหมายถึงคนที่ได้เข็มสองนะเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละเราก็จะเริ่มปรับตัวอยู่กับมันได้นะครับเศรษฐกิจยังไงก็ต้องมีการเริ่มรันขึ้นในไตรมาสสี่เริ่มมีการฟื้นตัวนะครับ เอ่อเราก็จะมีเปิดประเทศแล้วเราก็จะเปิดประเทศได้ในเดือนพฤศจิกายนเมื่อเปิดประเทศได้ดุลบัญชีเดินสะพัดเราก็น่าจะดีขึ้นการขาดดุล ขออภัยดุลบัญชีบริการเราก็น่าจะดีขึ้นการขาดดุลบัญชีเดินสะพัดก็จะดีก็จะเบาลงนะครับอาจจะมีเรื่องของการค้านะครับดุลการค้าที่อาจจะต้องระมัดระวังเพราะว่าเศรษฐกิจจีนชะลอนะอาจจะกระทบกระเทือนเป็นเรื่องการส่งออกทั่วโลกก็ได้แต่ปลายปลายปีจริงๆมันก็จะมีลุ้นเรื่องการทำข้อตกลงการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนอยู่ดีมันก็จะเป็นตัวบูสต์ได้นะฮะ ถัดมาต้นปีหน้าเนี่ยมันก็จะมีอะไรที่ทำให้ตลาดหุ้นไทยไปถึงจุดพีคได้ผมก็มองว่าเรื่องการยุบสภาและเลือกตั้งนั่นแหละ ก็พูดตรงๆเลยผมเชื่อว่ามันเกิดขึ้นนะครับส่วนถ้ามันไม่เกิดขึ้นก็ขออภัยล่วงหน้าแล้วกันแต่ผมเชื่อว่ามันเกิดขึ้นนะครับก็คือยุบสภาเลือกตั้งใหม่ต้นปีประมาณหลังจาก เอ่อประมาณเดือนมีนาเป็นต้นไปอ่ะ กลิ่นมันจะแรงมากนะครับยุบสภาแล้วก็เลือกตั้งนะครับ มันก็จะเป็น story ที่ทำให้หุ้นมันไปได้ไงนะครับตอนนี้มันจะแย่แค่ไหนก็ปล่อยมันแย่ไปสิครับแล้วเราก็เก็บตอนที่อะไรก็ตอนนี้นะครับอีกไม่นานราคาหุ้นมันก็ฟื้นแล้วเพราะว่ามันจะฟื้นก่อนที่ผลประกอบการจะออกนะครับ มันจะฟื้นก่อนที่ผลประกอบการจะออก นะครับตอนนี้แหละก็หมายความว่าตอนนี้มันคือเป็นช่วงแบบหลุมๆอ่ะเราก็เก็บไปสินะครับแล้วมันก็จะไปพีคมากๆช่วงเก็งผลประกอบการไตรมาสสี่ก็คือหลังจาก January หรือมกราคมปีหน้าหุ้นมันก็จะไปพีคแล้วก็แรงๆสุดๆเลยก็คือเมษา นะครับก่อนที่จะ drop ลงมาในเดือนพฤษภานี่คือสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นนะครับ ถ้าเก็งผิดก็ขออภัย นะครับ ประมาณนี้ครับ ท่านใดอ๋ออีกเรื่องหนึ่งครับ หุ้นต่างประเทศตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลา timing ที่ดีนะในการเอาโดยเฉพาะกองทุนเวียดนามนะฮะ กองทุนรวมเวียดนามท่านใดที่สนใจนะครับเดี๋ยวจะมีการรายงาน จี ดี พี ออกมาก็น่าจะติดลบประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ จี ดี พี ไตรมาสสามของเวียดนามนะครับเขาก็คาดว่าน่าจะออกมาแล้วแย่กว่าคาดนะครับ ก็จะเป็นโอกาสที่เราจะได้เก็บกองทุนรวมหุ้นเวียดนามแหละเพราะว่าหลังจากช็อตนี้ไปแล้ว จี ดี พี เวียดนามน่าจะค่อยๆฟื้นตัวขึ้นนะครับ ก็เป็นโอกาสในการเข้าไปเก็บ ท่านใดสนใจกองทุนรวมนะครับอยากจะลงทุนกองทุนรวมเวียดนามผ่าน Merchant ไม่มีขั้นต่ำนะก็ ศูนย์ แปด หก เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ด แปด เก้า สอง นะครับ ก็โทรมาได้เลยวันนี้นะครับ เอ่อหรือท่านใดอยากจะลงทุนกองทุนส่วนบุคคลทั้งหุ้นไทยของ Merchant ซึ่งผลตอบแทนปีนี้หุ้นไทยในกองทุนส่วนบุคคลของ Merchant ไม่แย่นะครับหุ้นกลางหุ้นเล็กนี่ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะอันนั้นก็เก่งเร่งรอบมากเลยส่วนหุ้นใหญ่ก็พอประคับประคองไปได้นะครับไม่แย่มากเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเรามีถือ ไอ วี แอล ถือพลังงานไว้เลยเยอะแยะไปหมดนะครับก็น่าจะน่าจะน่าจะให้ผลตอบแทนเอ่อไม่ได้แย่นะครับก็ สนใจก็มาได้หรือเป็นกองทุนส่วนบุคคลหุ้นต่างประเทศโดยเฉพาะหุ้นจีนนะครับแย่ๆแบบนี้ยิ่งต้องเอานะฮะยิ่งต้องสนใจเพราะว่าอะไรเพราะว่า ในปีสองปีข้างหน้ายังไงมันก็ฟื้นอยู่แล้วแล้วถ้าเกิดมีข้อตกลงการค้าสหรัฐกับจีนเกิดขึ้นจริงหุ้นจีนก็ฟื้นต้นปีหน้านะครับก็ ยังคงแนะนำว่ากองทุนส่วนบุคคลหุ้นต่างประเทศ non ยู เอส โดยเฉพาะหุ้นจีนยังเป็นอะไรที่น่าสนอยู่แม้ว่าจะเรื่องมันจะเยอะมากก็ตามนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาทุกคนไปก่อนครับสวัสดีครับ